เฟซกับไผเดี๋ยวนี้
โอ้ยกะน้ำหมู่น้ำพวกนี่ล่ะ
เอ้า ผัวเจ้าก็อ่อนตัวนั่นไฟเขียวแม่ๆขึ้นอยู่
ว่าอยู่แม่ไปรีเล่นเฟซบุ๊กปุ๊นี่
อันเจ้าเคยเช็คเฟซผัวเจ้าจักเทื่ออยู่
บ่ได้ล่ะ ขนาดคนโทรมาทางเฟซทางไลน์กูยังบ่กล้าเช็คของเราจักเทื่อเลย
เจ้าเบิ่งดีๆเด้บ่แม่นเราลอยคุยกับผู้สาวแล้วบ่น่ะ
โอ้ยคุยก็คุยโลดกูบ่กล้าเช็คดอก
เจ้าคือใจดีแท้ถ้าเกิดเล่าไปมีผู้สาวนี่เจ้าสิบ่ตายซะบ่ เช็คแน่แม่
บ่กูบ่กล้าดอก คันเขาอยากได้ก็ให้เขาเล่นโลด เรื่องส่วนตัวเขา
ย่านกะย่านโพดย่านผัวนั่นถ้าเป็นข่อยนะบ่มึงตาย
อันเรื่องย่านกูบ่ย่านดอกงุ้ย
เอา แล้วเจ้าย่านหยังสั่นเจ้าจำบ่กล้าเช็คเฟซเช็คไลน์เขา
ก็กูย่านเขาว่ามึงของกูขึ้นนั่นเด้
ย่านเขามาเบิ่งของเจ้าของคืน
เออ นั่นละมองกูสิตาย
ใครคือผู้นำครอบครัว กอไก่พ่อ
ครับ
ขอไข่แม่
ครับ
คอควายปู
ครับ
งองูย่า
ครับ
แชมป์สิตอบข้อใด
คันใดผมตอบผมก็สิตอบขอไข่แล้วครับ
ขอไข่นี่แม่เด้
ครับ
มั่นใจหรอบอก
มั่นใจครับ
เป็นหยังคือสิตอบขอไข่
เพราะว่าแม่เป็นผู้นำครับ
นำจังได
ยามพ่อไปกินเหล้าแม่ก็ไปนำครับ
เอ้ย
ยามพ่อไปตีไก่แม่ก็เป็นคนไปนำครับ
เอ้ย
ยามซักผ้าล้างถ้วยถูเฮือนแม่ก็เป็นคนสั่งให้พ่อเฮ็ดครับ
นั่นแล้วเอ้ย ผู้นำ
ครับ
สิตอบแม่นี่บอก
ครับขอไข่
หิวข้าวแล้วเนาะ ได้หยังกินล่ะ
โอ้ยอยากกินหยังเจ้าก็ไปหากินเอาโลดซื้อมาก็บ่ถือปากเจ้าดอก
เอ้าไปหากินจังไดเนาะผู้นึงยากงานอยู่ไหม
อยู่ในตู้พุ่นไปหาเฮ็ดกินเอาเองโลด
เอ้าก็เฮ็ดให้แหน่มันก็บ่แซ่บคือเมียเฮ็ดเนาะ
บ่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 
เอ้าเจ้าเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้แปลกเว้ยเอ๊ะคันซั่นไปหาของมากินก่อนไปกับหยังก็ได้ไป
เอากระบอกกระเด้ไปหากินเอาเองโลดเมาหยังดูแต่เดี๋ยวนี้
โอ้ยกูสิพาไปดอกอันสักคิวทาวอนนั่น
นั่นแล้วว้าย
ก็แม่นมึงขวาง
เจ้าสิพาข่อยไปซักคิ้วทาวอนบ่เฒ่า
เออหากินหัวมึง
เว้ยคือหัว
ขัดลางงางลางงางอยู่สิไปก็สิพาไปล่ะแม่เว้ย
เจ้าสิกินหยังล่ะเฒ่าเดี๋ยวข่อยไปซื้อคะน้าหมูกรอบมาให้เนาะไข่ดาวบ่ไข่ดาวบ่
อีหยังก็ได้กูสิไปล้มแล้วเดี๋ยวนี้
เออกะสั่นถาจะเข้าเด้อ
มึงเข้าใจดีเนาะบาดนี้คันว่าสิพาไปสักคิ้วถาวรนั่นเร็วๆโรคกระเพาะก็ขึ้นแล้ว